ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอานิสงส์ของการสวดมนต์ ในคัมภีร์อรรถกถามีกล่าวว่า อานุภาพพระปริตรคุ้มครองผู้สวดได้ เช่นเรื่องที่กล่าวว่าพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกยูงทอง พระองค์ได้หมั่นสาธยายโมระปริตรที่กล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นประจำ ทำให้แคล้วคลาดจากบ่วงที่นายพรานดักไว้ นอกจากนี้ในคัมภีร์อรรถกถาอีกคัมภีร์ได้แต่งไว้ว่า ในสมัยพุทธกาลมีภิกขุ500รูปไปเจริญภาวนาในป่า ได้ถูกเทวดารบกวนจนกระทั่งปฏิบัติธรรมไม่ได้ ต้องเดินทางกลับเมืองสาวัตถี พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเมตตสูตร ซึ่งกล่าวถึงการเจริญเมตตา ครั้งภิกขุเหล่านั้นหมั่นเจริญเมตตาภาวนา เทวดาจึงมี